ก็จากการที่ใช้งานทั้งสองตัวมานะคะ ในระยะเวลาหนึ่งก็ก่อนที่จะมี ตอนแรกมันมี Galaxy Tab ก่อนนะคะ ก็คิดว่า Galaxy S ก็ไม่น่าจะต่างอะไรมาก แต่พอ มา เอา มาลองใช้ทั้งคู่ดูแล้วเนี่ย ก็จะเห็นความแตกต่าง แล้วก็ความเหมือนกันของทั้งสองตัวนะคะ คิดว่าไซส์ของ Galaxy S เนี่ยเป็นไซส์ที่น่าพกพามากก็คือ ถือเหมาะมือนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะใช้งานได้ ถนัดเวลาออกไปพกพาไปข้างนอกนะคะ ก็เหมือนกับ iPhone 4 อะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนเจ้า Galaxy Tab เนี่ยก็ เหมาะที่จะใช้ในการ เหมือน อ่านหนังสือหรืออ่านอีบุ๊กอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะสะดวกในการใช้งานมากกว่า ในการตอบเมล หรือว่าอยากได้แบบจอใหญ่ๆเล่นเกมอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ Galaxy Tab อาจจะเหมาะกว่า ถ้าชอบถ่ายรูปก็คงต้องเป็น Galaxy S เพราะว่าภาพถ่ายก็ค่อนข้างจะออกมาดีกว่าพอสมควรนะคะ แต่กล้องหน้าเนี่ยอุ้มคิดว่ากล้องหน้าสำหรับ Galaxy Tab ถ่ายออกมาได้คมชัดกว่าตัว Galaxy S นะคะ สำหรับ ทั้งสองตัวตอนนี้ก็ ถือว่า ใกล้ที่จะมีตัวใหม่ออกมา มากแล้วตามที่ทราบกันว่าจะมี Galaxy S2 นะคะ กับตัว Galaxy Tab 10.1 นะคะ ก็แต่ว่าคิดว่าทั้งสองตัวยังมีเสน่ห์อยู่ทั้งตัว tab 7 นิ้วแล้วค่ะ แล้วก็ Galaxy S เองก็ตาม เพราะว่า จากการที่มันยังอัพรอมได้เรื่อยๆนะคะ ก็ คิดว่ายังไม่น่าจะตกรุ่นเร็วๆนี้นะคะ ก็